สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะมาทำเมนูอาหารนะคะนึ่งปลานิลตัวใหญ่นะคะ แล้วก็ทำน้ำซุปและน้ำจิ้มพร้อมกันเลยนะคะ อันนี้เรามาดูกัน ทำน้ำซุปก่อนนะคะ เราจะเอาปลานึ่งอยู่ในนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะ นี่ลงไปนะคะ เพราะว่าเราเอาปลานึ่งน้ำของปลาจะหวานใช่ไหมคะ นี่เราก็จะใส่ผักนี่ลงไปนะคะ เราไปแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ปรุงรสนะคะ ด้วยซอสนะคะปรุงเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาปลานะคะ นึ่งเลยนะคะ แล้วก็ปิดฝาก่อนนะ เพื่อที่จะให้น้ำเขาเดือดนะคะ แล้วก็ต้มลงไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะส้มนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มกันนะคะ รอให้ปลาเดือดก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดนะคะ ขอโทษนะคะ รอให้น้ำเดือดค่ะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ลงไปนะคะ น้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดเราค่อยใส่ลงไปนะคะ แล้วก็มาทำน้ำจิ้มกันได้เลยนะคะ อันนี้พริก น้ำจิ้มตรงนี้นะคะ อันนี้พริกนะคะ พริกเราตำไว้แล้วนะคะ เราจะใส่ลูกผักชีนะคะ ใส่ลูกผักชีพริกไทยเนี่ย แล้วก็น้ำตาลทรายไปนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสนะคะ มาปรุงรสนะคะ เราก็เติมน้ำมะนาว นี่คือน้ำมะนาวนะคะเราก็จะเอาน้ำมะนาวนี่นะคะ ใส่ลงไปประมาณสักช้อนหนึ่งนะคะ น้ำมะนาวสดนะคะ อันนี้น้ำมะนาวสดที่เรา เอาไว้นะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงรสหมดแล้วเราใส่น้ำปลาอันนี้จะเผ็ดมากนะคะพริกจะเผ็ดมาก นะคะ เราก็จะใส่ลงไปนี่นะคะ นี่นะคะ ใส่น้ำต้มแล้วนะคะ เราก็ คลุกเคล้านะคะพริกคือว่าให้เราตำให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นโคกหินนะคะ เราตั้งบนนี้ไม่ได้เราก็ตำไว้ก่อนนะคะตำให้ละเอียดเป็นแบบนี้นะคะ เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ ทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราค่อยชิมนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างนะ เติมน้ำมะนาวไปอีกนิดนึงนะคะ มะนาวนี่จะลูกใหญ่มากนะคะ ลูกขนาดนี้เลยนะคะมะนาว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ และกระดิ่งนะคะเป็น รายการสำคัญนะคะ ในการที่ว่าติดต่อกันได้ทั่วถึงนะคะ อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมเลยนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูกันเดือดนะคะ อันนี้นะคะ นี่คือน้ำต้มนะคะ น้ำต้มปลานะคะ เราจะกินน้ำต้มปลาด้วยนะคะ เราจะเอาปลาเข้าไปนึ่งเลย นะคะ นึ่งเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะเอาเพราะกลิ่นเขาจะหอมนะคะ หอมไหมค่ะ นี่ตัวใหญ่มากนะคะ ตัวใหญ่มากนะ เดี๋ยวเราก็จะปิดฝา สักพักหนึ่งนะคะ ปิดเอาไว้ฝาใหญ่ด้วยค่ะ เพราะว่าตัวใหญ่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูการทำน้ำจิ้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ชิมนะ อันนี้คือผักนะคะ เราจะนึ่งผักไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ผักนึ่งนะคะ ผักนึ่งนะคะ ผักนึ่ง ค่ะชิมเลยนะคะ เปรี้ยว ใส่น้ำอีกหน่อยนะคะ เปรี้ยวมาก แต่อร่อย นี่ค่ะแล้วก็เติมน้ำตาลทรายไปนิดนึง ต้องรสเด่นๆเผ็ดเผ็ดสะใจเลยค่ะนะคะเผ็ดสะใจมากเลย นี่คลุกเคล้าไปอย่างนี้ค่ะปล่อยเขาละลายนะคะเราจะทำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม แบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็ชิมไปนะคะ ใส่อย่างนี้นะคะเราก็มาเอาชิ้นนี้ น้ำปลาอีกนิดหนึ่งกำลังดีเลย นี่นะคะ รสแซ่บเลยค่ะ รสแซ่บมากๆนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยมาจัดนะคะจะดูปลานะคะ ปลาที่เรานึ่งเอาไว้นะอันนี้นะคะ เดือดแล้วเห็นไหมคะ ปลานิ่มนะคะอันนี้นะคะเวลาปลานะคะอธิบายเลยนะคะปลาเนี่ย ค่ะ เวลาเราจะทำนะคะเราก็ใส่ตะไคร้นะคะตะไคร้ยัดไปในท้องนะคะแล้วก็เอาพริกนะคะตั้งไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะพริกนะคะแล้วเราก็ดูนะคะ อันนี้นะคะเอาพริกเอาไว้แล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวลงไปนะคะผงปรุงรสนะคะหมักแล้วก็ใส่ไปข้างในตรงนี้นะคะ ข้างในปลานะคะ นี่นะคะให้ดูเลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะ แล้วก็เอาน้ำซุปนะคะน้ำซุปที่อยู่ใต้นี้นะคะที่เราเนี่ยเอาไว้มาทานได้เพราะเราปรุงรสแล้วนะคะน้ำของปลานะคะก็ไหลลงไปนะคะในกระทะนะคะทำเป็นน้ำซุปนะคะเวลากินร้อนๆนะคะอันนี้เราปิดฝาอีกทีนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นนะคะ ปลาตัวใหญ่ค่ะแล้วก็เจียวน้ำจิ้มนะคะใส่ถ้วยเอาไว้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ถ้วยนี้นะคะน้ำจิ้มนะคะ ใส่ถ้วยนี้เลยจ้ะ นี่น้ำจิ้มนะคะรสเสด็จนะคะเผ็ดๆนะคะน้ำจิ้มเรานะ น้ำจิ้มนะคะ เราก็ใส่ไปในนี้นะคะ ใส่ไปนะ แล้วเราก็จะจัดตัดผักนะคะ น้ำจิ้มนะคะ เรามาชิมใส่ผักนะคะทานได้เลยค่ะ ค่ะ รสแซ่บนะคะปลานิลตัวใหญ่รสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะน้ำซุปเสด็จย่าเลยนะคะน้ำซุปของปลานิลนะคะแล้วก็น้ำพริกจิ้มนะคะเสด็จย่าเลยนะคะ น้ำจิ้มนะคะรสแซ่บเสด็จย่าไปเลยค่ะ นี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาผักนะคะ เอาผักนะคะ มาจัดเอาไว้นะคะอันนี้คือผักที่เรานึ่งไว้แล้วนะ นี่ค่ะเราก็จะไว้ข้างๆนะคะ เอาไว้ข้างๆ เพราะเราจะชอบกินผักนะคะ ผักในตู้เย็นก็เอามาหมดเลยนะคะ จะได้ประหยัดช่วงนี้ของข้าวของแพงนะคะ เราก็ทำอย่างประหยัดประหยัดนะคะ อาหารนะคะถ้ารู้จักทำนะคะเราก็ สบายสบายเลยนะคะ นี่นะคะกินผักเยอะมากนะคะเราก็จัดนะคะจัดผักนะคะ รอบๆไปนะคะ เดี๋ยวมีน้ำจิ้มด้วยจ้ะ ค่ะเสร็จแล้วนะอันนี้ผักนะคะเดี๋ยวเราจะใช้ปลานะคะ ตักปลาขึ้น ค่ะแล้วก็เอาน้ำจิ้มนี้ออกก่อนค่ะ แล้วก็จะจัดปลานะคะเอาปลาใส่ตรงนี้นะคะจะดูซิว่าเขาสุกหรือยังนะคะเราก็ใช้ ช้อนส้อมนะ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปนะคะ ช้อนส้อมนะคะ จิ้มลงไปแบบนี้ จิ้มดูว่าเขาสุกหรือยังอ๋อสุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะจิ้มแบบนี้นะคะลักษณะว่าเราจะรู้ว่าปลาสุกไม่สุกนะคะ เขาเนื้อเขาจะแน่นมากนะคะ นี่เสร็จแล้วจ้ะ นะคะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็คอยตักนะคะ ตักนะคะ เราก็ ดูอันนี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวรออีกแป๊บนึงนะให้เขาร้อนๆอีกทีนึงนะคะปลาจะได้สุก อีกนิดนึงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้นะส้มนะคะจะได้มีคลิปดีๆนะคะมานำเสนอนะคะอันนี้คือผักต้มนะคะเดี๋ยวเราจะเอาปลาใส่ไว้ตรงกลางนะคะตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางเลยจ้ะ อันนี้นะคะโอเคนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะตักขึ้นเลยนะคะ ตักปลาขึ้นเลยนะคะแล้วก็พร้อมน้ำซุปร้อนๆด้วยนะคะอันนี้ดูปลาไปก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะดูปลาไปก่อนนะคะอย่าลืมนะคะ ว่าเราใส่อะไรมั่งปลานึ่งนะคะปลานึ่งปลานิลนึ่งตัวใหญ่นะพร้อมน้ำซุปแซ่บๆน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ น้ำซุปแล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ปลานึ่งตัวใหญ่พร้อมน้ำซุปน้ำจิ้มแซ่บๆค่ะสไตล์นะคะชวนชิมของเรานะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ปิดแก๊สก่อนนะ ปิดแก๊สนะคะเพราะว่าตัวใหญ่มากนะคะเราต้องหาที่ตักแล้ว เราหาที่ตักเลยนะคะตักปลานะคะ ค่ะตักปลานะคะนี่นะคะตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยจ้านะคะกลัวเขาหัก ก่อนนะคะ นี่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  ตุ้มค่ะได้แล้วเห็นไหมคะ ตัวใหญ่มากเลยนะอันนี้นะคะ เราก็ลูดๆนะคะผักพวกนี้มีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากนะคะ นี่ก็คือเดี๋ยวเอานี่นะคะซึ้ง นี่คือน้ำซุปนะคะ น้ำซุปจากปลานะ จากปลาเราจะมีนะคะน้ำซุปที่เราทำเอาไว้นะคะเราเพราะว่าน้ำของจากปลาที่เราหมักนะคะจะไหลลงไปอยู่ที่น้ำซุปนะคะเวลากินนะคะเราก็เอาน้ำซุปนะตักซดนะคะวิตามินนะคะก็อยู่ตรงนี้นะคะ ค่ะวิตามินนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะวิตามินนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตักน้ำซุปนะคะ ค่ะตักน้ำซุปเลยค่ะ นี่นะคะ ตักใส่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะน้ำซุปร้อนๆนะคะเห็นไหม เราเอาน้ำซุปนี่นะคะมากินได้ของปลาวิตามินมันอยู่ตรงนี้ให้เราแล้วเวลากลิ่นมันก็จะขึ้นไปตรงปลาทำให้ปลามีกลิ่นหอมนะคะรสชาติหวานนะคะอร่อยนะคะนี่น้ำซุปนะคะ นี่นะส้มก็จะตักน้ำซุปไปนะ นี่เอาต้นหอมหรืออะไรใส่ลงไปเลยค่ะ เอาตะไคร้อ่อนๆนะคะ ตะไคร้อ่อนๆนะคะเราก็ นี่นะคะ ตะไคร้ก็กินได้นะคะเราก็ใส่ลงไปค่ะ อันนี้จะร้อนมากเลยนะคะ เดี๋ยวตะไคร้เอาออกสักหน่อยนะนี่นะคะน้ำซุปนะคะน้ำซุปนะคะ น้ำซุป เดี๋ยวเราก็ให้ดูนะคะ ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะน้ำซุปนะคะปลาตัวใหญ่นะคะปลานิลตัวใหญ่นะคะ ค่ะปลาตัวใหญ่เลยจ้ะนะคะเดี๋ยวเราเอากระทะ ออกก่อนจ้ะ นะคะออกก่อนนะคะ เรามาตั้งปลาเลยนะคะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะให้ดูเห็นๆนะคะ ค่ะพร้อมน้ำซุปนะคะ น้ำซุปอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำซุปนะคะกับน้ำจิ้มนะคะเดี๋ยว น้ำซุปน้ำจิ้มนะคะก็อยู่ที่เดียวกันนะคะ อยู่ที่เดียวกันเลยจ้ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มกับน้ำซุปนะคะจะอยู่ตรงนี้ ค่ะ มาทานกันได้เลยนะคะ ค่ะน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ชวนชิมชวนชิมนะคะ ค่ะนี่นะคะนี่คือนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะตำๆนะคะดูรสชาตินะคะ นี่ ค่ะ ปลานิลนะคะของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะปลานิลตัวใหญ่นะคะนึ่งปลานิลตัวใหญ่นะพร้อมน้ำซุปแซ่บๆนะคะน้ำซุปแซ่บๆและน้ำจิ้มแซ่บๆนะคะสไตล์ชวนชิมของเรานะคะก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือปลานิลตัวใหญ่เลยนะคะนี่ปลานิลนะคะนี่ก็น้ำจิ้มนะคะ น้ำนะคะน้ำซุปนะคะ น้ำซุปนะคะน้ำซุปเรานะนี่นะคะน้ำซุปนะคะ น้ำซุปของเรานะคะค่ะเขาขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะบุญรักษานะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองนะคะพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีแต่ความสุขนะคะค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายนะคะทุกๆคนเลยนะจ๊ะคะนะคะทุกๆคนเลยค่ะค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะปลานิลนะคะรสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะน้ำซุปอยู่ตรงนี้นะคะค่ะปลานิลรสแซ่บพร้อมน้ำซุปนะคะค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะให้หน้าส้มนะคะเพื่อจะเตือนใจกันว่าเราติดต่อกันนะคะได้ทั่วถึงนะคะขอบคุณมากค่ะ